สวัสดีครับ พบกับผมครับกัมปนาทศรีสุวรรณอีกแล้วครับ ไม่มืดไม่ค่ำทำคลิปไม่ได้เช่นเคยครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแต่ว่า ผมมีตัว เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศและพื้นผิวของ Philips นะครับ แบบชนิด 2 แขน Gen 2 รุ่นประหยัดครับ รุ่นไม่มีเซ็นเซอร์ ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วผมได้รีวิวนะครับ วิธีการใช้งานเครื่องฆ่าเชื้อโรคแบบล้อเลื่อนนะครับ ของ Philips UVC Trolley Gen 2 รุ่น 2 แขน สีดำแล้วก็รุ่น 1 แขนสีดำ แบบที่มีเซ็นเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ คือตัวนี้ครับ มันก็จะมีรุ่น 2 แขนกับแบบ 1 แขนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์ที่เป็น motion sensor ตุ่มขาวๆตรงนี้นะครับ 4 ตุ่มเนี่ยมันจะไม่มี นั่นหมายถึงว่ามันจะทำงานโดยการไม่มีการตรวจจับความเคลื่อนไหว สำหรับผู้ที่เปิดประตูเข้ามาโดยที่ไม่รู้เรื่องว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่แค่นี้นะครับ มันจะกลายเป็นแบบว่าไปเหมือนกับไปเครื่องรุ่นก่อนนี้ รุ่นเก่าที่เป็นรุ่น Gen 1 สีเงินเงินนะฮะว่าไอ้เครื่องนั้นมันก็ทำงาน โดยไม่ได้มี motion sensor คือ ลูกค้าบางท่านบอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็น motion sensor เขาไม่เอาก็ได้ก็เลยทาง Philips ก็มีตัวนี้มาให้ แต่ว่า ไหนๆเสียตังค์แล้วเนาะความจริงซื้อแบบมีเซ็นเซอร์ดีกว่า มันปลอดภัยกว่าเยอะนะครับอ่ะไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูกัน ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรมากเลย เหมือนกับเครื่องในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เลยครับ เป็นตัวสีดำนะครับ ตัวทำด้วยเหล็กทำสียิงทรายสวยงามแข็งแรงตามมาตรฐาน Philips สิ่งที่หายไปคือไอ้ตุ่มเซ็นเซอร์สีขาวแค่นั้นเอง ในซองที่เขาให้มาก็จะมี สายไฟ AC Power นะครับ มีรีโมทคอนโทรล มีกุญแจสตาร์ท แล้วก็มีคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ การใช้งานก็เหมือนกับเครื่องที่แล้วเลย แต่ว่าจะลองทำให้ดู ให้เห็นกันจะๆแล้วกันนะครับ เอาสายไฟ power ครับผม เสียบ สายไฟ เสียบไปนั่นครับ เสียบสายไฟเสร็จแล้วก็เอาสายไฟไปต่อปลั๊ก นะครับ ต่อที่ปลั๊ก เสียบไป ครับ ยังไม่มีการทำงานใดๆเกิดขึ้น นะครับ ลืมบอกไปว่าไอ้ล้อเนี่ยล็อกได้ เดี๋ยวผมล็อกไปทั้งสองล้อก่อน มันล็อกได้ทั้งสี่ล้อเลย เพื่อจะให้มันดุกดิกนะครับ แต่มันก็ยังพอเลื่อนได้นะมันไม่หนัก กุญแจครับ มีกุญแจสองดอกไว้ให้นะฮะ เสียบปลั๊กก็เสียบกุญแจเนาะไม่ใช่เสียบปลั๊กเสียบกุญแจ เสียบปุ๊บ บิดกุญแจ ตามเข็มนาฬิกา
To unlock, please long press the power on button on the control panel for 3 seconds, or press the power on button on the remote controller.
ไฟ เข้า มันจะพูดทักทายเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งไว้ แต่ตอนนี้มันตั้งเป็นภาษาอังกฤษเราไม่ชอบ เราอยากได้ภาษาไทยนะครับ เราปิดสวิตช์ ถอดกุญแจ ไม่ถอดก็ได้ความจริงอะ เสียบเข้าไปไหม นะครับเสียบกุญแจ เปิดสวิตช์ รีบเอา2นิ้ว นี้ไปจิ้ม
To unlock, please long press the power on button on the control panel for 3 seconds, or press the power on button on the remote controller.
ไปเอานิ้วจิ้ม2ปุ่ม power กับ
To unlock, please long press the power on button on the control panel for 3 seconds, or press the power on button on the remote control.
ปุ่ม power กับเวลา พร้อมกัน มันจะ เปลี่ยนไปหมด เลือกเสียง
请长按面板开关键3 秒解锁，或通过
เรากดที่ปุ่มรูปนาฬิกา
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้3
เลือกภาษาที่ต้องการ
วินาที
เจอภาษาไทยแล้วเป็นเลข 3
หรือกดปุ่มเปิดตัว
Vui lòng nhấn nút Power On trên bảng điều khiển trong 3 giây, hoặc nhấn nút
มีหลาย ภาษามากเลยครับ
Пожалуйста, зажмите кнопку.
เราชอบภาษาไหนก็เลือก
Silakan tekan tombol Power On pada control panel.
เอา
ロックを解除するため。
ตอนนี้แบบไม่มีภาษาเป็นเสียงเลข8ผมจะภาษาไทย
To unlock, please long press the power on button on the control panel for 3 seconds, or
ผมก็จะปรับไปที่ เลข 3
请长按面板开关键。
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้3 วินาทีหรือกดปุ่มเปิดตัวที่หมุนเพื่อปลดล็อกเครื่อง
ได้เลือกได้ภาษาต้องการแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวมันจะจำเองปล่อยมันไว้ก่อนตัวเลข3นี้ดับไป เลข3ดับไปแล้วตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วครับ นะฮะ ทีนี้ การเปิดเอาแขนออก ก็ง่ายกว่ารุ่นก่อน เพียงแค่ปลดถังปลา ครับรุ่นก็ ปลดถังปลาออก แล้วก็เปิดฝาปิด safety ออกนะครับ แล้วก็ ยกหลอด UVC ขึ้นมายกแขนหลอด UVC ขึ้นมา วิธีการยกพยายามจับที่หูจับสีแดงครับ เพราะว่าทำออกแบบมาให้แล้วอย่าเอามือไปจับที่หลอด ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะ กระดาษออกนะ เดี๋ยวลูกค้าไปแกะเอาเอง คือถ้าเรามือมันๆไปจับที่หลอดมันเป็นคราบไขมันนะครับ หลอดไฟก็เป็นหลอด TUV 30 วัตต์ T8 รูปร่างเหมือนหลอดไฟบ้านเลย เหมือนหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่บ้านเลยแต่ว่ามันเป็นหลอด UVC พอเปิดปั๊บมันก็จะมีการทำงานของรังสี UVC ซึ่งเขาจะใส่เป็นแสงสีฟ้าไปให้เห็นว่ามันทำงานอยู่นะครับแต่จริงๆแล้ว UVC มันไม่มีแสงไม่มีสี เรามองไม่เห็นหรอกแต่นี้เขาสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วเขาใส่สีฟ้าไปให้มันเห็นทำงานนะครับการตั้งก็แล้วแต่ท่านเหมือนกับรุ่นที่ผมเคยรีวิวเลย เลือกตั้งแนวสูง เลือกตั้งเป็นรูปตัว V หรือจะสูงข้างต่ำข้าง เอาไว้สาข้างหรือโลกใต้โต๊ะอย่างเงี้ยฮะ ได้ทั้งนั้นนะครับ หรือจะกางแขนเลือกตามอัธยาศัยเลย นะครับ สำคัญตอนเวลาเก็บแค่นั้นเองเวลาเก็บปุ๊บเนี่ยอย่าให้มันไปกระแทกอะไรส่วนใหญ่อะที่จะเก็บจะผ้ามันจะค้ำอย่างเงี้ย กดไปแล้วหลอดตรงนี้ครับไปกระแทกแต่ขอบฝาปิดตอนเก็บต้องดูดีต้องฝาปิดเปิดได้เต็มที่แล้วก็เก็บให้กดลงไปให้สุดนะครับ แล้วค่อยปิดฝา จากประสบการณ์ที่ผ่านมากับลูกค้าหลายๆท่านที่เก็บ ก็จะมีรีบปิดจนหลอดไปโดนโต๊ะปุ้งหลอดแตก รีบปิดโดยไม่ดูฝาแม่บ้านนะครับค้ำตรงนี้อยู่กดหลอดลงไปใส่ฝาเลยโป๊ะหลอดแตกตรงนี้เลย ถ้าหลอด UVC แตก รีบเปิดประตูกว้างๆคนพยายามอย่างนั้นแล้วหาพัดลมมาเป่าอากาศทิ้งออกไปทางประตูสัก 15-30 นาทีนะฮะเพื่อไล่ก๊าซโอโซนที่มันอยู่ในหลอดออกไปก่อนแล้วก็ ไปเอาถุงใส่ถุงมือเก็บใส่หลอด UVC ที่แตกใส่ถุงซิป เขียนหลอดไฟแตกเหมือนกับหลอดไฟตามบ้านแตกเข้าไปแล้วก็ใส่ถังขยะพวกคนเก็บขยะเขาจะได้รู้ว่าเจ้าที่จะได้รู้ว่าอ๋อนี่หลอดไฟแตกระวังบาดมือนะครับ ข้อสำคัญตอนกลางตอนเก็บก็เรื่องว่าจะมีสิ่งของมากระทบกระแทกมันแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ แล้วก็ตอนเข็นไปย้ายห้องเนี่ยบางห้องประตูมัน ต่ำเข็นไปทั้งนี้ชนลงกบโป๊ะก็ดีเหมือนกันถ้าเข็นเคลื่อนย้ายแนะนำให้ ปิด ให้สนิท ปิดให้สนิทนะครับปิดถังไปให้เรียบร้อยแล้วเข็นเคลื่อนย้ายไปนะครับ ดีกว่าปลอดภัยกว่าเดี๋ยวลองมา เปิดดูกันนะครับ วิธีเปิดถ้าหากว่าหารีโมทไม่เจอ กดปุ่มนี้ค้างไว้3วิครับปุ่มรูป power
กรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกระยะเวลาการทำงาน
พอเรากด ปุ่มรูป power ค้างไว้3วิรุ่นนี้ทนทานครับเป็นหน้าจอระบบสัมผัสไม่ยุบง่ายเหมือนในรุ่น Gen 1เลือกเวลา
15 นาที กรุณากด 30 นาที กรุณา 60 นาที กรุณา 90 นาที กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้าย 120 นาที 15 นาที กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายเพื่อเริ่มการทำงาน
เลือกเวลาต้องการได้ แล้วเราก็ กดปุ่มปุ๊บ
เครื่องกำลังจะทำงานพื้นที่นี้ไม่ปลอดภัย
เนี่ย มันทำงานเลย
กรุณาออกจากพื้นที่ภายใน 30 วินาที
เดี๋ยวมันก็จะสว่างเลย นะฮะ มันไม่มีเซ็นเซอร์ไงถ้าเป็นรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ มันจะ ไม่ทำงาน มันจะรอให้เราออกไปก่อนมีการเคลื่อนไหว
เครื่องกำลังจะทำงานพื้นที่นี้ไม่ปลอดภัย
มันต้องไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
กรุณาออกจากพื้นที่ภายใน
มันถึงจะทำงาน
30 วินาที
เนี่ยเรายังยืนอยู่มันก็นับเฉย ผมไม่เปิดให้ดูหรอกอันตราย
เครื่องกรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกเวลาการทำงานครั้ง
ผมกดหยุดไปแล้ว หนังสือ UVC อ่ะห้ามมองถ้ามองอ่ะมันจะทำลายเรตินาดวงตานะครับ ห้ามโดนผิวหนังถ้าโดนผิวหนังจะทำให้เป็น sunburn ก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ดังนั้นการใช้งานคือ ตั้งค่าที่ต้องการแล้วก็หนีไปนอกห้องซะ
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้3วินาที
นะ ฮะ
หรือกดกรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้าน 15 นาที
เลือกเวลา นะ
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้าย
ฮะ
เครื่องกำลังจะทำงาน
เนี่ยความที่มันไม่มีเซ็นเซอร์
พื้นที่นี้ไม่ปลอดภัย
มันก็จับตลอดเวลาเลยนะครับ
กรุณาออกจากพื้นที่ภายใน 30 วินาที
มันก็พร้อมทำงานตลอดเวลา ถ้ามีเซ็นเซอร์ปุ๊บมันไม่ทำงานหรอกปิด
เครื่องหยุดการทำงาน
วิธีอีกอันหนึ่งก็คือ เรามีรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรลที่ของเครื่อง UVC Toilet Philips ก็ ใส่ถ่าน 3A นะครับ ลงไปเลยถ่าน แบตเตอรี่
กรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกเวลาการทำงานอีกครั้ง
แอร์บ้านเรานี่แหละ นะครับ มีปุ่ม power on power off เลือกปุ่มเลือก 15 นาที 30 นาที 60 นาที 90 นาที 120 นาทีนะครับ
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้3วินาที
เนี่ย
หรือกดปุ่มเปิดบนรีโมทเพื่อปลดล็อกเครื่อง
อันนี้มันล็อกอยู่ กดที่นี่มันก็ล็อก
กรุณากดปุ่มกรุณาก
เหมือนกันหมด
ดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้ 3วินาที
แต่วิธีกด ปลดล็อกรีโมท
หรือกดปุ่มเปิดบนรีโมทเพื่อปลดล็อกเครื่อง
120
กรุณากด ปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกระยะเครื่องหยุดการทำงาน
power on ล็อก วิธีปลดล็อกด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ เราไม่ต้องไปสัมผัสมันก็ได้ เรากด
กรุณากดปุ่มเปิดกรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกระยะเวลาการทำงาน
120 power on มันปลดล็อกแล้ว เลือก 15 นาที
15 นาทีกรุณา
30 นาที
30 นาที กรุณา
60 นาที
60 นาที กรุณากด 90 นาที
90 นาที
กรุณา
120 นาที
120 นาที กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายเพื่อเริ่มการทำงาน
อ่ะผมเลือก 15 นาที เลือก 15 นาที
15 นาทีกรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายเพื่อเริ่มการทำงาน
เพื่อจะให้มันทำงาน ที่รีโมทนะครับ กด
เครื่อง กำลังจะทำงาน
power on
พื้นที่นี้ไม่ปลอดภัย
มันเริ่มแล้ว
กรุณาออกจากพื้นที่ภายใน
นับถอยหลังแล้ว
30 วินาที
พร้อมทำงาน กด power off หยุดการทำงาน
เครื่องหยุดการทำงาน
สมมุติว่าถ้าเรามันทำเครื่องทำงานอยู่ กำลังทำงานอยู่ เราต้องการเข้ามาในห้อง เรามีรีโมทอยู่นอกห้อง เรากด power off จากนอกห้องมาได้เลยนะครับ เครื่องก็จะดับการทำงาน ถ้าอยากรู้วิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ที่มัน
กรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกเวลาการทำงานอีกครั้ง
เอาว่ารุ่นตัวท็อป รุ่นตัวท็อปคือรุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็ไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้าสำหรับอันตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นประหยัดมันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็ ง่ายๆเพียงเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน สำหรับผมก็ แต่ถ้าผมบอกเสียตังค์นะผมซื้อจากพรีเซนเตอร์ดีกว่า แต่ตัวนี้มันก็ทนทานแหละ มันไม่มีอะไรจุกจิก อันนี้คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีอะไรจุกจิกอะไรซับซ้อน วิธีการปิดก็เก็บเลิกการใช้งานก็หลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จแล้วหรือเรากด stop แล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ standby แบบนี้นะฮะ แล้วก็บิดกุญแจทวนเข็มนาฬิกา ดึงออกนะครับ หาที่เก็บดีๆอย่าให้สูญหายนะครับ แล้วเราเริ่มทำวิธีการเก็บแขน จับที่ holder สีแดง เก็บ จับที่ holder สีแดง เก็บนะครับ ปิดฝา ปิดฝา นะครับ ล็อกประตู นะครับ ถอดปลั๊กไฟ นะครับ แล้วเราก็เคลื่อนย้าย ปลดล็อกก่อน ปลดล็อก แล้วเราก็เคลื่อนย้ายไปตามห้องต่างๆได้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับง่ายๆระบบฆ่าเชื้อโรค ด้วยล้อเลื่อนนะครับเครื่อง UVC Trolley เครื่องฆ่าเชื้อโรคแบบล้อเลื่อนของ Philips Gen 2 รุ่นไม่มี Sensor วิธีการใช้ง่ายๆงานง่ายๆถ้าหากว่ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือ ID Line ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ทาง ผมยินดีหรือว่าทีมงานที่มีอยู่เนี่ยยินดีให้คำปรึกษาด้านการใช้งานระบบ UVC ครับสำหรับวันนี้ ไม่มืดไปค่ำทำคลิปไปได้ก็ต้อง ขอลา ท่านผู้ชมไปในเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามดูผลงานดูการรีวิวการใช้งานเครื่องกันมานะครับ ผมกัมปนาทศรีสว่างสวัสดีครับ